เจ้าหนูอีกอนนั่นถึงกับปลูกสวนเล็กๆไว้ให้เราดูแลเองแบบนี้มันก็สนุกดีเหมือนกันนะ แล้วทำไมท่านถึงถอนทีละต้นแบบนั้นด้วยล่ะ มันก็สนุกตรงที่ได้ทำด้วยมือตัวเองนี่แหละ จะไม่ต้องรู้สึกแย่ไปหรอก เพียงแต่ระดับวรยุทธ์ของเขามันอยู่คนละชั้นกับเจ้าเท่านั้นเองเจ้าไม่ได้พ่ายแพ้ในฐานะนักสู้สักหน่อย วิชาสุดท้ายในการประลองมังกรสวรรค์มันคืออะไรกันแน่ เอาเถอะยังไงสักวันหนึ่งเจ้าก็ต้องรู้อยู่ดี วิชากระบี่นั้นเรียกว่ากระบี่ดาวตกแห่งห้วงนภา เป็นวิชาของตระกูลเจนพงซึ่งยืนหยัดเป็นคู่ปรับของวิชาเก้าหายนะมาร กระบี่ดาวตกแห่งห้วงนภากับตระกูลจิงพงข้าไม่เคยได้ยินชื่อพวกนี้มาก่อนเลย นั่นก็เพราะพวกเขาไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยุทธภพยังไงล่ะ แต่ตระกูลฝ่ายธรรมะทั้งหลายต่างติดหนี้บุญคุณพวกเขาไว้มากมาย เจ้าคงรู้สินะว่าข้านะเป็นคนที่คอยปกป้องพ่อของอีกรมาตลอดยี่สิบปี เหตุผลก็เพราะ เขาคือผู้สืบทอดที่แท้จริงของตระกูลจินพง สำหรับเจ้าลัทธิจักรพรรดิมารคือทุกอย่างสำหรับข้าคือตระกูลเจนพงก็มีความหมายเช่นเดียวกัน ที่แท้เจ้าก็ไม่รู้อะไรเลยสินะ ข้าได้ยินว่าพ่อแม่ของข้าไปพบเจอเจ้าเมื่อเช้านี้ น่าคงเป็นครั้งแรกที่เจ้าได้พบกับพ่อของข้าใช่ไหม ถ้างั้นกระบวนท่าสุดท้ายในงานประลองรอบชิงก็คือวิชาของท่านพ่อเจ้าสินะ ใช่ถูกต้องแล้วจะไม่ได้สู้แบบเต็มที่มานานมากแล้วล่ะสิ ใช่ก็จริงแต่ว่าพ่อของเจ้า เขาหล่อกว่าเจ้าเยอะเลยนะ นี่ท่าน เห็นชัดเลยว่าท่านไม่มีหัวเรื่องความหล่อเหลา ท่านกำลังคิดอะไรอยู่งั้นเหรอ อีกอน เขาเอาเงินที่ไหนมาสร้างจวนหลังนี้กันนะ ท่านก็รู้ว่าเขาไม่ใช่คนที่จะไปแย่งชิงทรัพย์สินของผู้บริสุทธิ์มา ข้ามีเรื่องอยากจะขอร้อง เรื่องอะไรเหรือ เรื่องของอีกอนปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้าเอง ความฝันของเขา มันคือความฝันที่เป็นไปไม่ได้ ก็เพราะแบบนั้นไง มันถึงเป็นความฝันที่ควรค่าแก่การไล่ตาม แต่ว่า ถึงแม้ว่าข้าจะรักและเคารพท่าน แต่ข้าคงไม่ปล่อยให้เรื่องทั้งหมดของอีกรไว้กับท่านคนเดียวได้ ถ้าท่านยังฝืนบังคับเขามากเกินไป เราอาจจะเสียเขาไปตลอดกาล ท่านเอาแต่เป็นห่วงข้ากับอีกรมาเสมอ นั่นจะทำให้ทั้งท่านและอีกรต้องเจ็บปวด ข้าไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นเลย แม้ยุทธภพเหนจะต้องเปียกโชกไปด้วยเลือดก็ตาม อีขมชะมัดเลย จริงๆเลยนะ ทำไมคนเราถึงดื่มของที่มีรสชาติแบบนี้ได้ลงคอ แม้แต่คนที่บอกว่ารักเหล้าก็ไม่เคยบอกว่ามันอร่อยเลยสักคน มีแต่พวกขี้เมาอย่างแท้จริงนั่นแหละที่ชอบรสชาติของมัน งั้นทำไมยังต้องดื่มมันล่ะ ตอนแรกก็เพื่อเข้าสังคม ดื่มเพื่อมิตรภาพและความสัมพันธ์ พอผ่านขั้นนั้นไปแล้วก็จะดื่มเพราะอยากสัมผัสความเมา อาการมึนเบาๆจะทำให้เรื่องกุ้มใจทั้งหมดละลายหายไป ถึงแม้เขาจะไม่ได้พูดออกมา แต่ดูเหมือนว่าเขาจะมีปัญหากับพ่อของเขาอยู่ไม่น้อย เจ้าเองก็ดื่มเก่งใช่ไหมล่ะ ก็ไม่มีอะไรที่ข้าทำไม่ได้หรอกนะ ฮ่าฮ่ามันก็จริง ข้าคงปฏิเสธไม่ลง วันนี้ข้าพาใครบางคนมาด้วย เออ ใครล่ะ เจ้าจะให้ข้ารออีกแล้วเหรอ หมายความว่าไง ผ่าพักไหนกิจการไม่ค่อยดีจริงๆค่ะท่าน พวกนั้นมันน่าเลือดเป็นบ้า น่าเลือดยังไง พวกมันเป็นกลุ่มชั่วที่รู้จักกันในนามพรรคสามอสูร หัวหน้าของพวกมันชื่อชิมยังโก มันโหดเหี้ยมจนถูกเรียกว่าปีศาจชิม แม้จะไม่ค่อยมีใครรู้จัก แต่มันมีตระกูลใหญ่อย่างตระกูลฟ้าทางทิศเหนือคอยหนุนหลัง ใครจะไปคิดหรอว่าตระกูลดังของฝ่ายธรรมะจะยอมใช้วิธีสกปรกแบบนี้เพื่อหาเงิน ถ้าข้ารู้ว่าท่านอยู่เบื้องหลัง ข้ายอมอดตายเสียดีกว่ามากู้เงินจากท่าน เจ้าน่ะเดี๋ยวก็อดตายอยู่ดี สิ้นเดือนนี้ร้านนี้ก็จะเป็นของพวกข้าแล้ว นี่มันเกิดอะไรขึ้นกัน วัตถุดิบช่วงนี้ราคาแพง ข้าเลยไปกู้เงินจากคนแถวบ้าน ไม่คิดเลยว่าพวกมันจะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย ดูเหมือนว่าพวกมันจะกว้านซื้อสินค้าเอาไว้หมดเลยสินะ แบบนั้นไง พวกมันถึงได้หลอกให้เจ้าติดกับดักมากู้เงิน ทำการค้ามันก็ต้องมีปัญหาเป็นธรรมดาไม่ใช่หรือไง มาทำงานใต้สังกัดของพวกเราดีกว่า ข้าเห็นเจ้าจัดการเรื่องวุ่นวายในโรงเตี๊ยมเมื่อวันก่อน ฝีมือของเจ้าใช้ได้เลยนะ ข้าจะจ่ายให้เดือนละสี่สิบเหนียงเลย ข้าบอกปฏิเสธไปแล้วไม่ใช่หรือไง ฟังให้ดี ถ้าเจ้าไม่มั่นใจว่าจะล่าพวกเราทุกคนได้หมด ก็อย่าทำอะไรที่ผีผามเลยจะดีกว่า เจ้าคิดหรือเปล่าว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าแล้วครอบครัวของเจ้าจะเป็นยังไง ราคานั้นมันก็ถูกไปหน่อยมั้ง จะซื้อตัวคนอย่างเขาได้เงินแค่สี่สิบเหนียงเนี่ยนะ กะ แกคือผู้ชนะในการประลองมังกรสวรรค์ปีนี้ใช่ไหม ดูเหมือนไอเด็กนี่จะไม่รู้จักคำว่าน่ากลัวซะแล้ว แกรู้ไหมว่าใครหนุนหลังพวกข้าอยู่ มัวทำอะไรอยู่ อย่าไปสนมัน รีบจัดการเรื่องร้านนี้ซะ มา มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นนะ รับทราบ เกต ออกไป ร้านไหนจะถูกปิดกิจการตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป ท่านขอรับ ช่วยไว้ชีวิตเราสักครั้งได้ไหม ร้านนี้เป็นของครอบครัวเรา ไอเด็กเวรนี่มันพูดบ้าอะไรของมัน ใส่หัวไปห่างๆนะเว้ย คิดเหรอว่าข้าจะปล่อยเจ้าไปง่ายๆ แค่เพราะเป็นเด็ก ดะ เดี๋ยวก่อนเซ เราน่าจะกำจัดพวกมันตั้งแต่แรกแล้ว อ่า ไอเวนเอ๋ย ข้าจะจ่ายหนี้แทนพวกเขาเอง แต่ก่อนหน้านั้นข้ามีเรื่องต้องคุยกับพวกเจ้าหน่อย